ทุกคนเกิดมาเคยมีเรื่องให้ท้อแท้ สิ้นหวังในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น
บางครั้งก็รู้สึกท้อ เพราะต่อให้ซ้อมหนักมากแค่ไหน ก็ยังไม่ได้เป็นตัวจริงสักที
อุปสรรคก็เหมือนกับบทเรียนในชีวิต เราฝันว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าว ถ้ามีโอกาสจริงๆ ก็คงจะมีความสุข ถ้าเรามีความพยายามและมองหาแง่มุมบวกของชีวิต เราก็จะเจอกับโอกาสและเป้าหมาย
แม้ว่าบางครั้งผมจะบาดเจ็บจนเล่นไม่ได้ แต่ผมก็จะสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ว่าผมพร้อมแล้วกับการเป็นนักเตะทีมชาติไทย
ไปชนะนันท์คืนกลับปกรณ์ลากลุยเข้าไปปกรณ์กระชากลูกนี้ปกรณ์ยิงเรียบร้อย1-0ครับไทยเราขึ้นนำแล้วครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันภัทราวรรณ ทวีชัย
ปกรณ์เปรมพักครับสุดยอดครับลูกนี้ 1-0 ครับกองเชียร์ไทยเราได้เฮกัน
เช่นเคยค่ะเวลานี้ 15:45 น.ถึง 16 น.วันจันทร์และวัน
วัน